You were a fine knight, Don Quixote.
นายนี่มันเป็นอัศวินที่ดีจริงๆเลย ก็จริงอะ part ที่แล้วเรา ได้ต่อกรกับคาวเซอร์อะแล้วพี่หลุยเราก็โดนฆ่าตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
You won't get away with this, Krauser.
เจอกูแน่ไอ้คาวเซอร์ แล้วก็พี่หลุยนั้นเราให้กุญแจเรามาเพื่อไปเปิดห้องแลบนะครับผมแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนี้อยู่กับผมNungPครับผมพามาเล่นเกม Resident Evil 4 ภาครีเมคครับท่านผู้ชมเย้เค ก็ถือว่าเรามา สู่ช่วงที่เราต้องมาปราบมือหรือมาล้างแค้นให้พี่หลุยที่โดนคาวเซอร์ฆ่าตายไปครับผม โอเคครับผมผสมของแป๊บ ไปต่อครับ ขึ้น ตึดึง ตึดึงตึดึง แหมช่วงนี้ผมรู้สึกงานไม่ค่อยว่างเท่าไหร่อ๋อมีคนโทรมา
Leon, there's only time to say this once, so listen up.
ลีออน ฉัน จะพูดเพียงแค่ ครั้งเดียวเองนะ
They took your friend to the top of the clock tower.
พวกมันจับเพื่อนนายไว้ที่หอ
If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
นาฬิกา ถ้านายไปไวอ่ะพอที่จะช่วยเธอทัน นะ
So you aren't heartless after all.
อ๋อก็ใจดีเหมือนกันนี่ หว่า
I guess I should be thankful.
ฉันควรที่ต้องขอบคุณเธอใช่ไหม
Yeah, you should.
ใช่ นายควรจะขอบคุณฉัน โอเคได้โทรมา เราก็ต้องลุยกันต่อครับผม part นี้เหรอ ไปต่อเลยครับตรงนี้ มีอะไรให้ฟาร์มไหม
You have the stench of battle on you.
สวัสดีครับพี่ชาย ผสมของก่อน มีอะไรผสมไหม ขาดเม็ดเดียว สีโอ้สีม่วง ถ้าได้สีม่วงก็ได้100,000เราจะเก็บไว้ก่อนไหม ให้ได้ครบสีม่วง100,000แล้วเราค่อยขายเนาะ แล้วดู ซิ
Welcome.
มีอะไรให้ขายมั่ง
Got a selection of good things on sale, stranger.
ไม่มี
Rubies or rubbish, it makes no difference.
มีแค่มีแต่ ธนู เราขายธนูก่อนเนาะ
Price, well,
ธนูมันไม่ได้ ใช้อะแต่ปืนอื่นเราได้
that's part. Thank you.
ใช้จริงๆ
Come back anytime.
โอเคครับผม ไปต่อฮะ ลูกกระสุนเต็มทุกอันนะ รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี
Hang in there, Ashley.
ไม่เป็นไรแอสลีรีออนกำลังจะไปช่วยแล้ว ผมว่าด่านเนี้ย ลูกซองจำเป็น แล้วก็สไนยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่หรือเปล่า ปืนพกก็จำเป็นนะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้มีปืนพกเป็นมาทิลดาป่ะ ใช่มาทิลดาป่ะ ไม่ใช่ แบ็คเทล โอเคครับผม 9,000 บาท ตรงนี้มีกล่องจิ้มลูกซอง มีระเบิดเฮฟวี่ ผมบอกเลยว่าออกไปที่จุกๆ เปิดประตู อ้าวดีเตี้ย ตบมือทำไมต่อยว่าว
You are nothing.
นอกจากคุณดื้อแล้ว
It's not unyielding.
ยังไม่เห็นมีอะไรดีเลยคุณมิสเตอร์เคนเนดี
However, I'm afraid it is.
ฉัน เกรงใจว่ามันจะจบลงเพียงเท่านี้
Expel this intruder!
จัดการมัน เก่งๆมาตัวกูนี่มามึงเรียกลูกน้องทำไมวะ ไอเยสตา มา หนึ่งนัดไม่เป็นไร สองนัดแล้วก็เตะไปครับตรงนี้ส้นตีนพิทักษ์โลก ยังไง แล้วก็เตะติดกำแพง ฮะ เศษติดความรุนแรงผมอะเอ้ยใครยิงวะ ยิงไป ตรงนี้ครับฟาร์มของไว้ก่อนตรงนี้วิ่งดูมีอะไรในฟาร์มมั่งเอ่ย โอเคครับผม ตรงนี้มีสมบัติให้เราเก็บหนึ่งชิ้น โอเคครับโกบา ถือลูกซองไหมเดี๋ยวมันต้องลงมาถ้าไงมันลงมาแล้วพูดถึงก็ลงมา เรามีอะไรบ้างมีลูกซอง ฟัดโลด้าเป็ดพาโล โอริโอ เฮ้ย มายังไงเอ้ยเอาต่อยกูเฉยเอาแล้วมาจับกูอีกออกไปครับออกไปก่อน โอ้โหต่อยแล้วมาจับกูอีกเตะไปคอหักคอเบี้ยวตรงนี้ เฮ้ยอะไร อะไรอะไรวิ่งทำไม อุ้ย เอาคอจิ้มได้ปะอุ้ยอุ้ย จุกจุกจุก โอ้ เอาจิ้มยากจังวะยิงแม่งเลยอะลำบากนะ ตายยากเหรอ ยิงขายิงขาไป ตายยากเหลือเกิน ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าท่านผู้ชมอยากข้ามง่ายๆเห็นระเบิดตรงนี้ไหม ตุ้มจบข้ามง่ายสุดแล้วไปต่อครับ ไปต่อครับ นี่ได้สีม่วงแล้วเราก็ได้ผสมให้ครบ เอ้ยทำอะไรอ่ะตรงนั้นน่ะ ขึ้นไปหาเลย โอเคขึ้นไปหาเลยหนึ่งนัดสองนัดแล้วก็เตะไปหนึ่งทีครับผม ใครปาอะไรมาไม่รู้ ยิงขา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 ไม่เป็นไรอุ้ยโอ้ย เอ้ยเกือบ โอ้ย โอ้ยเบรกฟรีเบรกฟรีเบรกฟรีอย่าพึ่งโอ้โห ลูกซองลูกเป่าไปก่อนแล้วทิม เอ้ย โอ้ยคุณไม่เป็นไรเหรอคุณไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้ยมาแล้ว ลูกซองเป่าเป่าไปก่อนมีก็ ยายิ่งมีน้อยๆอยู่ โอเคครับผม เดินไป หลบ yes โอ้โหก็จันจับจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย ขยันจับเหรอขยันจับเหรอ กระสุนจะหมดแล้วอะไร ยิงขา ล้มให้หน่อยล้มให้หน่อยล้มให้หน่อยอุ้ย สองตัว เป่ากระจายไป อะไรมีปืนกลนะมีปืนกลนะ มีปืนกลนะ ไม่กลัวเหรอ ตรงนี้โอ้โห มาตัดโน เดี๋ยว
Present for you.
เฮ้ยหลบก่อนโอ้โหได้ที่หลบแล้วตรงนี้ถือว่าดี รีโหลดให้ไวครับ ยิงขา bye bye เอ้ามันไม่เป็นไรเลยเหรอ นี่ โอ้โห แม่ง ยากงานหยาบ หยิบขึ้นไปครับมันมาแล้วหลบทัน พอดีไป รอดตัวไป headshot อะไร กดอยู่นั่นแหละกดอยู่นั่นแหละกดอยู่นั่นแหละ กดอยู่นั่นแหละ เรียบร้อยจบ ไปต่อครับผมตรงนี้ ลูกกระสุนโหลดให้พร้อม ต่อไปต่อไป ต่อไป แล้วกดหนึ่งครั้ง มันจะมีคนวิ่งมาครับตรงนี้ เก็บของฟาร์มไปก่อน โอเคครับ สมบัติ ไปกดอีกรอบนึงให้สบายใจไหม โอเคกดอีกรอบเพื่อความสบายใจ นี่ ชอบมาหลบตรงนั้นเป็นอะไรกันนี้ ลูกซองอ่ะจำเป็นเอามาก่อนโอเคครับผม แล้วก็สูตรสไน ต้องหาเพิ่ม ใส่ได้ปะ หลบเว้ย ไป หมดละ โดดลงไปนั่นตายหาฟรีเพื่อ แบนตะตะเตะ ครับ วู้ของดีเว้ย มีอะไรให้ผมมีไหมไม่มีผมจะไปแล้วนะ โอเคครับผม ไปต่อสไนเต็มไม่พร้อม โอเค ไอตัวแดงยิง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 ตัวแดง จนกว่ามันจะตายจนกว่ามันโอ้โดนอะไรวะเนี่ย เอาแม่ง เอาแม่ง เรียบร้อย โอ้ย ตุ้มเดียว โอ้โห ของก็จะหมด ยาเมียเดียวเราต้องรอเหลือน้อยๆเราค่อยใช้ ไอเอสตาอะไร ข้างบนนะตรงนี้ต้องรอมันวิ่งขึ้นไป วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ยิงขัดยิงขัดสามตัวตูมเดียวเคียวโปรตรี โอเคครับผม ยิงขัดมีไหมจะได้ทีเดียว โอเคมีคนไหมไม่มีโอเค ยิงขัดยิงขัดยิงขัดไว้ก่อนขัดแล้วก็ตูมเดียวโอ้โหไม่เป็นไรเลยไหม เฮ้ย มายังไงเนี่ยเฮ้ยเคลียร์ก่อน เข้าไป กลับเข้าไป ไอ้นี่อีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอเอานี้ไปหนึ่งลูก อีกไหมอีกหนึ่งลูก กาดกระหน่ำมาเบยอุ้ยมายังไงนี่ เฮ้ย อีกเด็กดิ ปืน กอกกอกเรียบร้อยแต่เพิ่งลงมา reload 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 กอกเข้าไปตรงนี้ ตุ้ม อ้าววิ่งอะไรของมึงโอ้อีโล่โล่มาเคลียร์โล่ก่อน ขึ้นไปไหนลงมาก่อน ขึ้นไปกระตืมเลยไว้ตรงนี้ ยิงไปครับตรงนี้ เราระหว่างขึ้น โอ้โห ลงไป แล้วก็ไม่ต้องโดดมาหา โอเคหมดแล้วไปกันท่านผู้ชม ฮู้ไปแล้ว โอเค โอ้ย อะไรอะ มีกล้องให้ส่อง นี่มีสองคน นี่ อ๋อมีคนนึงอะไรอีเตี้ยเตี้ย มองกูหน่อยเตี้ย
Ashley.
แอสลี่ มันจับแอสลี่ไปแล้ววะ เดี๋ยวออนบอกกูเหนื่อยให้กูพักก่อน ปิด
That son of a bitch.
โอ้โห สัตว์เลวเว้ย นี้ เหลือ4 นัด reload ครับ เฮดโอ้ไม่ headshot ไม่ headshot ไม่ headshot โอเคเรียบร้อยนี่ก็คือการเคลียร์ระยะไกลครับ ต่อไปให้ผมเดาน่าจะเจอเรื่องใกล้เจอบอสแหละนี่ก็ ปืนพก เดี๋ยวผมค่อยๆเดินไปตรงนี้ สู่พื้นที่อันตราย โอ้ย โอเค ค่อยๆเดินไปครับท่านผู้ชมเช็คของก่อนตรงนี้ เฮ้ย ผมได้ยินคนบนกลับไปเอาได้ปะ ตอนนี้ต้องเก็บหอมรอมริบเพื่ออัปเกรดปืนท่านผู้ชม ค่อยๆเดินไปครับ เย่ อะไร อะไรกู ใครเรียก สไนมันไม่แรงเลยเว้ยเฮ้ย โอ เคครับผม สีเหลืองดีเรายังไม่ กินสมุนไพรเข้าไป อันนี้ก็ใช้ไปเลยแล้วกันเพิ่มหลอดเลือดครับท่านผู้ชม ปีนขึ้นไปดูซิมีอะไรให้เก็บไหม โอเค First Aid Spray ตรงนี้หรอ
Welcome.
Welcome ยินดีต้อนรับนะ
Can I
ตรงนี้ประกอบของขายเลยแล้วกันแล้วก็ได้พอดีสีม่วง ครบ 100,000 บาท อันนี้ สีแดงล้วนก็ไม่มีว่ะ
Welcome.
ขายเท่าที่ขายได้ก่อน 100,000 โอเค
Stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that.
อันนี้ก่อนแล้วกัน ครับผม
That's good work, if I do say so myself.
รีแพ ร ครับ
Good luck to you, stranger.
ปืนพก ลูกซอง สไนสำคัญตอนนี้โอเค
There you are,
แล้วก็
as you.
อันนี้ ไฟเล ทรีโหลดครับผม
This kind of work is about finesse and will don't get yourself.
โอเคครับท่านผู้ชมเราไปต่อกันดีกว่าครับผมตรงนี้ โอเค 12/21 นะ โอเคครับผม มี First Aid Spray ยา1อันนะ จุ๊บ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  เอ ก็ยังดี
And so,
ฉันได้นำ เด็กผู้หญิง
I have delivered
มา ส่งตามที่รับปากไว้แล้ว
the girl to you as promised. Do tell our Lord to not forget
บอกนายท่านด้วยว่า อย่าลืมความจงรัก
the loyalty of his servant,
ภักดีของ ลามอนคนนี้ด้วย
Ramon.
ลีออนวิ่งมาแล้ววิ่งหน่อยเร็วเร็วลีออนอันนี้จะไปแล้ว แอสลี่ ลีออน ปิดไปแล้วก็ไม่ทันเด็กเหี้ย
Such a fool, Mr.
โง่จริงๆเลยนะคุณมิสเตอร์เคนเน
Kennedy.
ดี
To have been bestowed with Lord
เพื่อที่จะได้รับพรจากท่านหลอด
Talk too much.
น่ารำคาญชิบหายเลยยิงแม่งเลยแล้วกัน ไอคนหยาบคายไอคนไร้มารยาท ไอสารชั่ว มึงไอเลวจับแอสลี่ไป อย่าพูดมากดิดักยิงไปเลย3 นัดเน้นๆ <laughs> มันขำวะ ออกมาดิอยู่ไหนวะ ให้ฉันได้แสดงให้เห็น พลังที่ได้รับมาจากนายท่าน พลังแห่งของพระเจ้า ดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว แล้วมึงอ้วกใส่กูทำไมเนี่ยโอ้โหหลบก่อน เหี้ยมันเล่นสกปรกมากเลย บ่นไรบ่นไรไปสองนัด มีอะไรเหลือบ้าง ตรงนี้ครับผมฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อน มาแล้วมาแล้ว วางของว่ะ เดี๋ยวครับผมมาเริ่มวางกับดักใส่เราแล้ว เคลียร์ได้เคลียร์ก่อนตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปเหยียบ เดี๋ยวครับผมเดินไป มันมาได้ไอหานี่ อย่ามาใกล้กู ไป จุกแม่งเลย โอ้ มันอ้วกใส่ห่วงจะเก็บของ แม่งบ่นหาอะไรเยอะแยะวะ น่ารำคาญชิบหายเลย หลบก่อนครับตรงนี้ อารมณ์ดีนะมึงอารมณ์ดีจังนะ มา กอกหนึ่งนัดหลบ กอกอีกกอกเข้าไป โอ้โหระยะนี้ แล้วผมเลือกปีนผิดอันว่ะ ตุ้มว่าแล้ว โอเคมันมาทางนี้เราเดินหลบ อุ้ย เกือบแล้ว มันมาตามติดๆเลยหลบ ยิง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 อัดอัด ไม่เป็นไรเลยเหรอ มา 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 เดินหลบกันตรงนี้ โอเคครับน่าจะอยู่แถวๆนี้ ชึบ โอเค กอกเข้ากระบาลไปหนึ่งทีฮะ แล้วยังไงต่อเดินหลบก่อน โอ้โหมันวางกับดักว่ะ วางกับดักเหรอวางกับดักเหรอฮะ วางกับดักเหรอ ฮะ ระวังครับตรงนี้มันวางกับดักไว้เดินเดินแล้วมองดีๆครับผม อุ๊ย แม่งเอ้ยมันตามมาแล้ว ยากว่ะ นี่แม่งอารมณ์ดีจัดอารมณ์ดีเหรออารมณ์ดีเหรอ เคลียร์ตรงนี้ก่อน หลบ ยิงกอกเข้าไปกอกเข้าไปแต่ไม่เป็นไร แม่งเอาว่ะ เฮ้ย บ้าน่ะ ปืนไม่มีผลกระทบเลยเหรอวะหรือปืนผมเบาไปวะท่านผู้ชม มันเอาแล้วมันเอาแล้ว หลบไปทันตุ้ยเกือบไป เห็น ลางๆ มาดิ มาดิ มาซ้ายมือนี่มา อาปากหรือทำอะไรก็ได้จะได้ยิงกอก อัดเรียบร้อย มามึงมาขอทิมหน่อยตรงหัว ข้างในกลวงหรือเปล่าไอ้หนู โอ้โหมันโมโหว่ะท่านผู้ชม โอ้โหแล้ววะ โอ้โห ไม่โดนหรอก แม่เอ้ย อย่างยากเลยท่านผู้ชม กินหัว โอ้โหมันกัดนี่หว่าวันฮิต ดีนะหลบได้ โชคดีไป มาดิ ยิงมา ตุ้มโอเค ออกไปยิง ยิงไปทางซ้ายครับตรงข้ามมัน ยิงไปตรงข้ามวิ่งไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่ง อย่าหยุดวิ่งอย่างเดียวพอ เดินดักก็เดินไปตรงข้ามมัน มึงทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวผม โอเคเดินหนีมันให้ไกลที่สุด ใกล้ไปก็ไม่ดีท่านผู้ชมโอเคหลบน้ำกรด จังหวะนี้อุ้ยโอ้โห แม่งพ่นน้ำกรดอีก ยิงไปยิงไปยิงไป ไม่เป็นไรเลยเหรอ หลบข้างใต้ครับไอ้ที่นี่ไม่ชอบเป็นน้ำกรดท่านผู้ชม โอเคได้ยินเสียง มันมาทางนี้ อยู่ขวามือเดินหลบ เดินหลบ เดินหลบ ทำไมทำไมทำไมจากวิเทียนเปล่า โอ้ย แม่งเอ้ยอุ้ยโอ้โหน้ำกรดมันเยอะจังวะ โอ้โห เอ๊ะเอาไงกันดีมันดีปะ ลูกซองมันยังไม่ค่อยได้ใช้เก็บไว้ก่อนไม่รู้ผมจะคราฟอะไรดี ยิงยิงยิง มันมาแล้วหลบใต้นี้หลบใต้นี้แล้วรอด โอเคครับผม รอก่อ อุ้ย มาแล้ววิ่งเร็ว ว้ายหาว วิ่งเร็ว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 อย่าใกล้มัน โอเคครับผม มา ตุ้มสวย กอกกอกอีกหนึ่งนัดกอกอีกหนึ่งนัด ไม่เป็นไรเลยเหรอ เหลือ6 นัดแล้วนะเว้ย หลบ กอกกอกเข้าไปกอกเข้าไปกอกเข้าไป โอ้โหมันยังยิงดอกนี้อีก หลบก่อนครับผู้ชม ล่วง แม่งล่วงคนบนอีก แม่งล่วงคนบนอีกเอาไงดีวะให้ทันขอทันทันทัน ขอดูสมองหน่อยกวงเปล่าข้างในอ่ะฮะ ข้างในกวงเปล่า เฮ้ยจะฆ่ากูอย่างนั้นเหรอ ฆ่ากูเหรอฆ่ากูเหรอฆ่ากูเหรอ เฮ้ย มันเริ่มข้างแล้วท่านผู้ชม ที่มัน อุ้ยเฮ้ยมาอย่างนี้ตายตายตาย อูดกอกเข้าไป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  โอ้โหไม่เป็นไรเลย หลบโอ้ยหลบทัน หน้ามีของว่าไม่มีโอเค เกือบไปไว้เกือบไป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  โอ้โห อุ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะพ้นลง โอ้โหยังจะโดนกูอีก เรายังมี First Aid ไปอยู่ เดี๋ยวผม มา ถือปืนพกก่อน โอ้โหเกือบไป ขาปืนพกไปก่อนแล้วกันเนาะเราได้ใช้อยู่ โอเคอุ้ยโบนัสด้วย แม่งมุมแม่งไม่เห็นว่ะ อุ้ย ขอยิงสร้าง damage หน่อยเถอะ เอ้ยตรงนี้ โอ้โหยังจะโดนอีกเว้ย ขำไร กอกแม่งเลย อุ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย ยิงไปมันมาอีกแล้วหลบหลบไม่ทันหลบไม่ทัน ตุ้มโอ้โหตรงบันไดยังจะโดนกูอีก แม่งเอ้ยเดินไปครับ จุกไป จุกไป จุกไปก่อน โอ้โหโคตรยากเลยท่านผู้ชม ก็มาดีก็มาดี ก็มาดี มันเอาอีกแล้ว ปุ๊บ โอ้โหยังมีก๊อกนี้อีกเหรอวะ ยาจะหมดแล้วนะเว้ยเฮ้ย มันต้องหาจังหวะที่โอ้ยเนี่ยจังหวะนี้ โอเคครับผม วางเหรอ วางของเหรอวางของเหรอวางของเหรอ เคลียร์ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเหยียบ โอเค ยิงยิงยิงกอกกอกกอก โอเค โอ้โห เอาทุบกูทุบหลอกปะเนี่ย โอเคครับ โอ้โห เล่นสกปรกชิบหายโอ้โหข้างหน้าระวังวันฮิตโอ้โห ระวังวันฮิตเดินไปเดินไปก่อน โอเคพี่ไปเอายาก่อน โอ้เติมยาเติมยาเติมยา โอ้โห ที่แม่งเกรียนชิบหายเลย เอายาก่อนทุกท่านผู้ชม เนียนๆเอายาไป อยู่ซ้ายมือปะ นี่ไงตรงนี้ โอ้ยากมากแม่งยิ่งเฟส3ยิ่งยาก อู้ชึบ ลากลงสวย หลบได้ยิงยิงไป เฮ้ย สักอย่างดิทำอะไรทีดิ เฮ้ยกูเหนื่อยนะเว้ย จูกอยู่นั่นแหละไอ้ห่า พุ่งลงมา โอ้โหว่าแล้ว โอเคอยู่ข้างบน ตรงนี้เดี๋ยวจะพุ่งใส่เรา โอเคหลบทัน ยิงยิงก่อเข้าไป มึงล้มมึงล้มล้มล้มแล้วมึงพูดมากจัง สมองมึงกวงขนาดไหนมึงขอดูหน่อยดิ โอ้โหเกือบตายหลายรอบแล้วท่านผู้ชม ได้โปรดช่วยฉันด้วย ท่านหลอดซาเลอร์ เรียกไปเถอะเขาไม่มาช่วยมึงหรอก มึงทำกูเหนื่อยจังทำกูเหนื่อยทำกูเหนื่อยทำกูเหนื่อย ซ้ำเด้อ ไม่เอาเก็บกระสุนไว้กระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่ท่านผู้ชม โอ้ย
Ashley,
แอส ลี
no time to lose.
โอ้โคตรเหนื่อยเลย ฟาร์มของ เกาะ วิได้กระสุนคืนมาเยอะนะอุ้ยผมได้เลยเฟสเนี้ยชอบเลย ก็ reload กดลงไปก่อนก็ได้แล้ว reload ก่อน ชับ โอเคครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆแล้วเกาะผมหมดแล้ว โอเคถือว่า part นี้เกือบจะไม่รอดดีกว่า จะตายหลายรอบแล้ว สไนสำคัญนะ โอเค จูกให้เต็ม นับ เสียงอะไรอ่ะ มีคนขับเรือไป
Krauser.
คาวเซอร์
Where do you think you're taking her?
มีคาวเซอร์แม่ง ภาคไหนวะที่แม่ง เหมือนจะเป็นคู่หูลีออนไงนะ โอเคครับผมตรงนี้ ฟาร์มก่อนนะผู้ชม อะ เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรปะ เมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหม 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 ยิงได้ไหม นี่ไง โอเคปืนพกพอ อุ้ยเกือบไป ซีจังหวะซีเราย้ายข้างยิงหลังมัน แล้วก็ ปาทาพิทักษ์โลก ยังไง ยิงไป อุ้ยอย่างนี้ ชิมกำแพงหน่อยติดกำแพงเลย เละ โอเคครับตรงนี้ไปต่อเรื่อยๆครับ โอเคเราต้องตามเคาเซอร์ไปก่อนตรงนี้ ตืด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 ฟาร์มไปก่อน โอเคครับผม ฟาร์มไปก่อนแล้วกันโอ้ยมึงมาดักอะไรตรงนี้ดิดักเหรอ ดักเหรอ ดีนะมัน ส้นตีน ดักกูเหรอ
Sorry, must have slipped.
ขอโทษด้วย แล้วก็ส้นตีนอีกครั้งหนึ่ง ไว้สองอันเลยสปินเนลครับผม ต่อครับตรงนี้ กระสุน29มีอะไรจะหมดไหมสไนจะหมดอีกแล้ว ใช้ทำไมกูใช้สไนเปลืองจังแต่สปินเนลผมจะ30แล้วนะ สปินเนลแรกอะไรได้บ้างเอาไปดูนะ
Perfect. Won't have to swim after all.
ดีมากอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปว่ายน้ำไปแล้วใช่ใช่ใครเขาจะไปว่ายน้ำไปวะ โอเค นี่ฟาร์มไม่ครบ อะไรคราฟได้คราฟไปหูแต่ผมระเบิดเยอะมากอะระเบิด3ลูก4ลูกนี่อีกลูกหนึ่งไปครับ ตึ๊บ มีเรือ แต่กุญแจมันอยู่ไหน
Damn it.
เก่งแม่งเอ้ย
Looking for something?
หาอะไรอยู่เหรอ ใช่นั่นแหละคือของที่กูหา โอ้โห ก็ต้อง กราบขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูจนจบใน part ที่ 12 ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเล่นกัน part ที่ 13 ต่อครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะผมเป็นซีรีส์แรกที่ผมทำมาไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะเพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วนะท่านผู้ชมครับผมยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามใน part ที่ 13 นะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะผมวันนี้สำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ